เอวเมาสุตังเอกังสมัยังพักวาพารานสิยังวิหารติอสิปตะเนนะมิคาธาเยตัตตะลโคพักวาพิกขาวะคีเยพิกคุอามันเตสิตทเวเเมพิกเเวาอันตาปัพพาชิเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกาเเมสุกามาสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปทุตสนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิรามัทานุโยโคทุกโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวหูโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจกุกนณีญากนณีุปัสสมายอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวตติ กาตมาจะซาเพกเวมัชิมาปฏิภทาตถทาคตเจนะอภิสัมพุทธาจากขูกรณียากรณีอุปัสสมายาอภิญญายาสัมโพทายะนิพพานญาสังวัตติอวะเมวะอริโยตทังกิโกมะโคเยญทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ แตยังโค้ซาภิกาเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากขั้วกรณียาณกรณีอุปสมายาอภิญญาญาสมโพธายานิพพานายาสังวรตติอิทังโคปันาภิกาเวทุกขังอริยสัจัจ้าติปิทุกขาเจราปิทุกข้ามรณนปิทุกขังโสกาบริเทวะทุกข์ โทมานัสุปายาซาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกขโอปิเยหิวิปโยโคทุกขอยมปิชังนาราภติตามปิทุกขังสั่งขีเตนะปันทุปทานะขันฑาทุค้าอีทางโคปนาภิกขเวทุกขาสมุทโยหดิยสัจจังยายังตันหะปโนภวิกานันทิรา ข้าสะหะข้าตาตัตระตัตราปีนันที่นี้เสยยะที่ทางกามตันหาภาวะตันห้าวิภาวะตันหาอีทังโคปนาพิกเวทุข,ขานิโรธอริยสัจจงยตัดซายเยว,วะตันห้ายา,าเซสาวิราขานิโรธโอจาโคปาตินิสโคมุติอนารโยอิทังโคปนาพิกเวทุขานิโรทโค,คามินี ปฏิปทาอริยสัจังอายาเมวะอริโยทั้งขิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเภอนานุสุเตสุธมเมสุ จากคุ้งถ้ปาทิยานังถัาปาทิปัญญาถัปปาทิวิชาถ้าปาทิอาโลโก้ถ้าปาทิตังโคปนิทางท, ita, ท, worries, ท, imo, na, ท,ท donc, ุข้างอริยสัจจังปริญญายันติเมพิกเวปุเพอนนโนสุเตโสทมเมสุจากคุ้งถ้ปาทิยานังทัาปาทิปัญญาถ้าปาทิวิชาถ้าปาทิอาโลโก อุทธปาธิที่ตังโคปนิทังทุกขังอริยศสตร์ังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนุนสุเตสุทะเมสุจักคุ้งอุทธปาธิญาณอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอารโกอุทธปาธิอีทางทุกขะสมุทโยอริยศาสตร์ตันติเมพิกเวปุเพอนุนสุเตสุทะเมสุจักคุ้งอุทธปาธิญาณอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา สส South ทท Source ุทัปปาทิอารโลโกทัาปาทิตังโคปนิธังทุขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกขเวบุเพอนนุสุเตสุทเมสุจักคุ้งถ้าปาทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอารโลโกุทาปาทิตังโคปนิทังทุขะสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเม พิกเวปุเพอานานุสุเตสุธเมสุจักกุ้งอุทัปาทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิอิทังทุขานิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวสัพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธเมสุจักคุ้งอุทัปาทิยานางอุทัปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกถ้าปาทิตังโคปนิทังทุขานิโรโออริยสัจังสัจจิกาตพันติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุทเมสุจักคุ้งอุทปาทิยาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกุทาปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโออริยสัจังสัจจิกาตันติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุทเมสุจักคุ้ง ถ้าปาทิยานังถ้าปาทิปัญญาถ้าปาทิวิชาถ้าปาทิอาโลโกถ้าปาที่อีทางทูขานิโรถ้าขามินีปฏิปทายัสจันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งถ้าปาทิยานั낭ถ้าปาทิปัญญาถ้าปาทิวิชาถ้าปาทิ อโลกโกทัปปาทิตังโคปานิทังทุขะนิโรธคามินีปฏิปทาเดียสัจจภาเวตพันติเมพีขเวปุเพออนุนุสุเตสุทเมสุจักคุ้งถ้าปาทิาอาณางูถ้าปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาว์ถปาทิอาโลโกถ้าปาทปาิตังโคปานิทังทุขะนิโรธคามินีปฏิปทาเดียสัจจพาว วิตันติเมพิกาเวปุเพอนุนุสตเอสุทะเมสุจักุ้งทัพปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัพปาทิวิชาทัพปาทิอโลโกทัพปาทิยาวกีวันจะเมพิกาเวอิเมสุจตุโสอริยสัตเจสุเอวันติปริวัตังทวารทัศการังยัทธาภตังยาณทัฏสงนาสุวิสุทังอโหสีเนวะ ตาวะหังพิกเวสเทวะเกโรเกสมาระเกสัพหมหมมเกสะสมาณพรามหมนียาปชายาสเทวโนุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยัตโตจักขโมเมพิกเวเมสุจัตโตุสอริยสัจเตโสเอวันติปริวัตังทวารสาการังยธาภูตังยานัตสนัง สุวิสุทธาโหสีธาหังพิขเวสเทวเกโรเกสมารเกสัพามผามเกสะสัมณภาพมานิยาปชายะสะเทวมนุสชายาอนุตตรังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโปัจตยสิงปานันจปานเมสทัศนังโอทัปธิอากุปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินาทิธานิ ุนพะวติอิธามะวจัพพะควาอัตามะนาปัญจาวากิยาภิกขุพะควะโตภาสิตังอภพนันทุงอิมัสมินจะปนาเวยาการณาสมิงพันยะมาเนอายาสมโตกนทันยาสาวิเดชางวีตามะรังธรรมะจักคุงอุทภาพาที่ยังกินจิตสมุทยธรรมังสัพพันตังนโรทธรรมันติ ปาวัติเตจะพัวตาธรรมาจักเกภูมาเทวาสัตมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลาสียังเอสีปัตเเนมิขราเยอนุตารังธรรมาจักังปาวัติตังอปติวตียังสามเนนวาพัมหามะเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมหามุนาวาเกนจิวา โปรกัสมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจตุมหหราชิกาเทวาสัตธัมมุนสาเวสุงจะตุมหหราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัตธรมมุนสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัตธัมมุนสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัตธัมมุนสาเวสุง สุสีตานังเทวานังสัตถังสุตวานิมานารติเทวาสัตถมนุสสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัตถังสุตวาปาระนิมิตะวัสวัตติวัตติเทวาสัตถมนุสสาเวสุงปาระนิมิตะวัสวัตตินังเทวานังสัตถังสุตวา พัมหมากายิกาเทวาสัตถมนุสสเวสุงเอตัมะควตาภาราสียังอิสิปัตเนมิทาเยอนุตรังธรรมะจังกังปวิตติตังอปติวติยังสมณีนาวาพัมหมณีนาวาเทเวนวามาเรนวาพัมหมูนาวาเกนจิวาโรกัสมินติอิติหเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาพัมหมโรกาสัทโธ อภุกขจิอายันจะท่าส,าสาัสหาซีโรกาทาตุสงกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอปามานุจาโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระหูสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังทัคโุพัควาอุทานังอุทานีานสิ ອັນຍາສິວັດຕະໂພຄົນທັນໂຍອັນຍາສິວັດຕະໂພຄົນທັນໂຍຕິອິຕິຫີທັງອາຍະສະມະໂຕຄົນທັນຍະສະອັນຍະຄົນທັນຕະເວນະວະນາມັງອາໂຫຊຕ